ข้างล่างดิ
ที่สองเดี๋ยวไปเอากับพี่เออไปเออ
เอากับพี่
ไปเอา
ผมอยากผมอยากได้เหมือนกันนะ
กับพี่นะคะ
ไม่มีอะไรให้หรอก <laughs> ยิ้มอย่างเดียว
ขอบคุณค่ะพี่บุญชุ่มอ้ากูตาย กูตายแน่ๆเลยอ่ะ
วันนี้พี่ช้างมีเกมง่ายๆมาแนะนำนะคะ เป็นเกมเรียงเพชรง่ายๆนะทุกคน ของ แอท เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า นะ เป็นเกมที่แบบแตกง่ายมาก มีโปรโมชั่นเยอะมากเลยนะทุกคน สมัครเล่นเกมรับโบนัส ยี่สิบ ทุกยูทแถมยังหารายได้จากการแนะนำเพื่อนได้ถึง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของการเล่นของเพื่อน อย่าลืมแอดไปที่ ไลน์ แอท เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า นะทุกคน มีแอดนำหน้าด้วยนะ
มีใครยังไม่ได้ลงทะเบียนกับพี่บุญชุ่มไหมคะ
ผมลงทะเบียนไปรอบแรกแล้วอ่ะ
ไอ้เปิ้ลมึงอ่ะพี่ไม่ด่าแล้วเนี่ยจริงๆล้อกูก่อนออกอ่ะ มันเสียเวลากูมันอ่ะ
เอาผมไม่รู้ไง ให้ผมจ่ายตังค์ไม่ได้จะได้จบจบ
เอาดิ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 
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เริ่มใหม่ ไอเวนตะไลแล้วยิงตอนออกพอดีด้วยนะ
ผมไม่รู้อยู่ดีเขาไม่นับอะไรเลยอยู่ที่ออกออกปุ๊บอยู่ดีหันไปเห็นอ้าวออกแล้วเหรอ
มีใครยังไม่ลงทะเบียนบ้างคะ
แต่พี่ก็แซม
อ่าทุกคนคะทุกคนคะเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวค่ะ
ทำไมผมไม่เห็นได้อ่ะ
เตรียมตัวนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่ผมคิดไม่ได้ว่ะ
ได้
มันทำไงอ่ะ
หมดอ่ะลงรถก่อนลงรถก่อน
เตรียมตัวนะคะเดี๋ยวจะประกาศแล้วนะคะ ก็บอกว่าไม่เห็น ก็ต้องไปตาม
เอาโดนทิ้งอ่ะเอาเริ่มไม่ไม่บอกเลยเอา
ก็เขาก็บอกอยู่
หยอกหยอกหยอก
เฮ้ยไปไกลกันแล้วอ่ะ โอเคเส้นทางไปถึงเส้นทางลงกันแล้ว ลงเขากันไหมเนี่ยแต่ละคน ชี ที่จริงอยากลงแข่งด้วยนะแต่ว่าแบบ น่าจะวุ่นวายนะ มีคนแหกโค้งคนแหกโค้ง ไอ้มีคนแหกโค้งหลายคนเลยอ่ะ เอ้ยใครวะไอ้เนี่ย คนใส่ skin โคตรเกรียนอ่ะ มันต้องขึ้นสูงอ่ะขึ้นเนาะ เฮ้ยมีคนล็อกเขาขึ้นมาคือคืออะไรเหรอการล็อกเขา โกงอ่ะมีคนล็อกเขาขึ้นมา อ่าอี เขาล็อกเขาขึ้นมากันด้วยอ่ะ โคตรอ่ะโคตรเกรียนอ่ะ ใครวะเอ็งอัพโหลดช็อปเหรอ ใครวะ ขนาดนี้นะคะแก๊งไหนจะได้ขึ้นมาสู่บัลลังก์นะ กลัวต้องมีตายกันบ้างแหละ ไม่เหมือนแก๊ง After Shock จะได้ขึ้นมา เฮ้ยโลโก้สีนี้น่าจะ After Shock ว่ะไอ้ ไปลุ้นกันว่าใครจะขึ้นมาเป็นที่หนึ่ง มา สามอันดับแรกขึ้นมาละ เฮ้ยใครวะ ใครวะ เฮ้ย พิวตี้ว่ะ
พอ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 
ไม่ต้องขึ้นขนาดนั้นก็ได้มั้งความจริงอ่ะ
ไม่ทันว่ะพี่อ่ะ
พอพอพอจอดนะสามคน
โอ้ย
เอฟเฟกต์ที่อะไรเนี่ยเต็มตัวไปหมด
อีกคนนึงลงหน่อยจ้า
แม่งเอฟเฟกต์แม่งแบบว่าทำให้แบบลายตาชิบหายเลย
เออมองทางไม่เห็นเลย
ใช่มองขับตามอ่ะแม่งโคตรลำบาก
อายุอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้
อันที่มันเป็นสีฟ้าๆไม่เห็นเลย
แดชเชสนี่ชื่อคุณนะเราเนี่ย
ผู้หญิงออกหน่อยค่ะ ที่เป็น
แดชเชสนี่ชื่อคุณคุณนะ
ผมว่าสีชมพูหนักสุดแล้วสีชมพูอ่ะ
อ่าผู้หญิงออกหน่อยจ้า
กูแสบตากับไอเนี่ย
ใครใส่
ใจเย็น
ใครใส่ให้อ่ะ
กูตาลายหมดแล้ว
ฮัลโหลเล่นอะไรก็ไม่รู้
แอดใส่ให้เหรอ
จะมีใคร
แหลกก็แหลกฮัลโหลเล่นอะไรเนี่ย
โอ้ยลงหน่อย
ผมไม่อยากโดเนทหรอก
อ่าที่หนึ่งเป็นของไอ้เนี่ยคนนี้ค่ะนะ
พิก้าได้ที่หนึ่งหรือเปล่า
แล้วก็ที่
พิก้าได้ที่หนึ่งครับพี่พิก้าได้ที่หนึ่งครับ
พี่ก้าโดนยิงตายครับพี่ก้าโดนยิงตายครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวที่หนึ่งไปเอาของรางวัลที่บ้านพี่นะแต่ว่าเดี๋ยว ที่สองที่สามเดี๋ยวพี่โอนเงินให้ตรงนี้เลย
จัดไป
แจ๋วแจ๋ว
ไม่แป๊บนึงค่ะขอลงก่อนนะคะกดผิด
แล้วมีรางวัลให้แบบว่าที่รักนะ
โอนโอนโอนระดับเลยครับที่หนึ่งรถ
ช้างมีรางช้างมีรางวัลปลอบใจพี่ปะเนี่ย
เออช้างมีรางวัลช้างมีรางวัลให้ผมปะเนี่ย
ที่สองแปดศูนย์เก้านะคะ
ฮะช้างมีรางวัลให้ผมปะเนี่ย
สองหกหนึ่งรางวัลปลอบใจ
โอ้เฮ้ย เอาเฮ้ย
รอบแรกผมที่หนึ่งอ่ะรอบสองที่สามได้ไงวันนี้
ตั้งมันดิ
ไหนบอกคิดถึงมันมันกลับมาก็เป็นแบบเนี้ย
โอเคค่ะโอนให้ที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ที่สามค่ะ สามสาม
พี่จ้าที่หนึ่งไปไหนนะ
โอเคค่ะโอนให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับที่หนึ่งสองแล้วก็ที่สาม
ครับแต่ว่าที่หนึ่งรอบที่แล้วนี่ไม่ได้
ลงด้วยดิ
ไม่ได้
เพราะผมไม่ข้างล่างดิ
ที่สองเดี๋ยวไปเอากับพี่เอาไปเออ
เอากับพี่
ไปเอา
ผมอยากผมอยากได้เหมือนกันนะ
กับพี่นะคะ
แบลเงินแบลเงิน
นี่นะคะ เดี๋ยวเจอกันหน้าสวนไปรอที่หน้าสวนก็ได้เดี๋ยวพี่ไปหา
หน้าสอนอก็ได้ครับ
หน้าสอนอโอเคค่ะ
ลงไปนี่บอกหมอเตรียมตัวระหว่างทางได้ไหมครับมีคนตายกันเยอะเลยนะ
อะไรนะคะ
ระหว่างทางลงอ่ะ
ก็ตายกันเยอะอยู่ค่ะ
ผมก็คนหนึ่งอะที่ตายอ่ะ
ใช่เหรอ
รอบที่แล้วอ่ะเกือบไปไม่ทันแข่ง
ขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงจากเขานะคะ
พี่ซ่อมรถก่อนได้ไหมอ่ะ
พ่อ
ช้างอย่าเพิ่งไป
คะ
ช้างอย่าเพิ่งไป
ว่าไงคะพี่ ว่าไง
นะผีครับ
ครับ
ผมเอาชื่อเสียงเข้าอู่ของน้าเรียบร้อยแล้ว
ต้องอย่างนั้น
นะผมจะเอาที่หนึ่งอยู่แล้ว
ที่ไหน
แต่ได้ที่สาม
กลับด้วยเลย
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เงิน
กลับด้วยกลับด้วยกลับด้วย
เฮ้ยเองจะมาแย่งเงินรางวัลพี่เมื่อกี้เองจะมาขอพี่กลับอีกเหรอ
โอ้ไม่เป็นไรแค่เสร็จแล้วเป็นพันธมิตรกัน
อย่างน้อยอย่างน้อยก็ได้บินตั้งห้าแสนอย่างน้อยได้บินตั้งสามแสนก็ใบก็ตั้งใบหนึ่ง
ได้รางวัลมาหักบินแบบหมดตูด
อย่างน้อยผมได้บินตั้งสามแสนนะเฮ้ยติดลบตั้งล้านหนึ่งเขต
มูลามูลาเดี๋ยวมูลารอห้องติดต่อตำรวจเลยนะ
นี่นี่เห็นเปล่าติดลบล้านหนึ่ง
มูลารอห้องติดต่อตำรวจเลยนะเรื่องตำรวจถือปืนอ่ะ
อ่า แล้วพี่ต้องให้น้องมูลาน
พี่จะไม่ผลักหนูลงเขาใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่
ถ้าถ้าพี่ทำอย่างนั้นนะหนูจะประจานพี่แล้วพี่มาชุบ
เออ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 
พี่ทำอะไรหนู
เกิดทั้งที
ทำไม มันนายจะทำไมหนู อ่ะพี่จะทำอะไรหนู อ่ะ วิสวยว่ะ ว่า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  ว่า ว่าไงพี่ ว่าตก
เงียบก่อนดีเงียบก่อนดีเงียบก่อนดีแป๊บนึงครับ
กูว่าตกกูลงเขาแน่เลย ไม่ว่าเราจะหักหลังเขาด้วยการตกเขาลงเขาดิ น่าสน อืมอะไรดีทุกคน <laughs> ขอบคุณค่ะ
ไม่มีอะไรให้หรอก <laughs> ยิ้มอย่างเดียว
ขอบคุณค่ะพี่บุญชุ่ม อ้า กูตาย กูตายแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ย กูว่าแล้ว
พี่ชาเขามาสอนอนะ
อะไรนะ
เขามาสอนอแล้วคนที่จะเอาของอ่ะ
บอกเขาว่าพี่โดน ตกเขาตายบอกงี้รอพี่ก่อน
อ่า
กูจะฆ่าไอ้บุญชุ่ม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 แค่นั้นแหละคือครั้งนี้มันใจหลวงนะทุกคนเราจะฆ่าไอ้บุญชุ่ม มาตายเป็นเพื่อนกูด้วยนะ เกลียด
ชาร์กอ่านทวิตหน่อยชาร์ก ชาร์กชาร์ก ชาร์กอ่านทวิตหน่อย
ขอเกลียดพี่ได้ไหมเนี่ยหนูเกลียดพี่มากเลย เกลียด